สวัสดีครับ วิเคราะห์ฟอร์มผู้รักษาประตูไทยลีกกับ Binn V Premium ก็กลับมาอีกแล้วนะครับในสัปดาห์ที่ 28 นี้นะครับหลังจากที่หายไปสักพักหนึ่งนะครับโอเคก็ลุยกันเลยดีกว่านะครับสำหรับวันศุกร์เป็นการ The Battle of V ระหว่างสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดที่มีอภิรักษ์วรวงศ์ลงเฝ้าเสาแล้วก็เป็นทางหนองบัวพิชยะยกทัพออกไปเยือนนะครับโดยมี กัปตันทีมกิตติคุณ แจ่มสุวรรณเฝ้าเสาซึ่งจบเกมไป2-1นะครับทางกิตติคุณเซฟ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับวันนี้เซฟ จังๆเลยไปช่วยทีมเหมือนกันแต่ว่าสุดท้าย ก็ยังโดนอยู่ดีนะครับส่วนทางอภิรักษ์วรวงศ์แน่นอนว่า เสียดายลูกสุดท้ายที่โดนยิงนะครับแหมเขาบุกมาแค่ 2-3 คนแต่ว่าเชียงรายยืนอยู่กันเยอะแต่ก็ยังพลาดโดนยิงได้ก็อดคลีนชีทอีกหนึ่งนัดนะครับโอเคถัดมาในวันเสาร์นะครับเป็นนนท์ม่วงงามครับสวม CMZ Red Hawk ลงสนามในการไปเยือน พีทีประจวบนะครับซึ่งเกมนี้ โดนนะครับ2ลูกในครึ่งแรกก็ มีจังหวะเซฟของนนท์เหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ยังมีปัญหาในการอาจจะเป็นเรื่องของการสื่อสารหรือว่าการยืนตำแหน่งที่ทำให้ โดนลูกแรกแล้วก็ส่วนลูกที่2ก็นะครับเป็นจังหวะผิดพลาดที่กองหลังเขาพลาดออกมานะครับก็โอเคนนท์ม่วงงามก็โดนยิงนะครับแต่ก็ CMZ Red Hawk ก็ยังสวยอยู่เหมือนเดิมนะครับ ส่วนทางเอิญวีรพงษ์ไม่มีชื่อให้กับเมืองทองสุเมธีโคโพไม่มีชื่อให้กับการท่าเรือครับในวันอาทิตย์นะครับก็เป็นไฮไลท์เหมือนกันสำหรับทางสรานนท์อนุอินทร์นะครับ สวม CMZ ตะควนลงเฝ้าเสาให้กับ BG ปทุมนะครับเปิดบ้านเอาชนะนครราชสีมา FC ไป1-0อีก1คลีนชีทที่สรานนท์ทำได้นะครับ ก็เปลี่ยนโค้ชแล้วก็หวังว่าจะไม่โดนจับนั่งอีกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ เป็นฟอร์มที่ดีนะสรานนท์มีเซฟสวยๆจังๆอยู่หลายรอบนะครับมีลูกหนึ่งที่คนภาคเหมือนกับบอกว่ารับไม่อยู่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับผมมองว่ามันเป็นลูกที่ สุดเอื้อมนะครับถ้าเป็นคนอื่นอาจจะปัดออกไปแต่ว่าด้วยความที่ตัวเขายาวเขาสูงเขาเอื้อมถึงแต่ว่ามันสุดเอื้อมจริงก็อาจจะทำให้มีจังหวะตกกระทบหรือจังหวะอะไรก็ตามที่ กลายเป็นเหมือนกับรับหลุดจริงๆแล้วมันคือการสุดเอื้อมแต่ก็ยัง cover จังหวะ2ทันนั่นคือ ผลจากการฝึกซ้อมที่หนักหน่วงนะครับทำให้ recover ลุกขึ้นมา reposition ได้เร็วที่สุดอันนั้นดีมากนะครับส่วนทางทัพพิชาสอนศรีไม่มีชื่อนะครับก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันส่วน ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ ยังไงก็ไทยลีกก็ใกล้จะครบใกล้จะจบแล้วก็หวังว่าทุกคนจะสนุกแล้วก็ enjoy กับทางฟุตบอลไทยลีกนะครับก็ ยังไงก็จะกลับมา วิเคราะห์ฟอร์มผู้รักษาประตูของ V Premium เหมือนเดิมนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวเราคุยกันแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่โอเคสวัสดีครับ